เฮ้ยอุบัติเหตุ
โอ้ทำไมผิวแจ่มใส
เจอกันได้กว่า
สวัสดีค่ะ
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 มาพบกันที่สระว่ายน้ำอะไร
บิกินิ่ง
อะไรอะไร
บิกินิ่ง
ไม่ใช่คิดว่าพูดผิดก็เลย
ถูกแล้วถูกแล้วสระว่ายน้ำ
อ๋อถูกแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่ที่นี่นะคะ
เอ้ยไม่พาแม่ลงด้วยอ่ะ
คุณแม่เหรอไม่ได้หรอกเขาไม่ลงเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยเราไม่ต้องถอดแล้วเราใส่แบบนี้ลงเลย
ใส่แบบนี้ลงเหรอ คือตอนนี้คือเอาชุดพี่ใหม่มาใส่นะคะ ไม่เคยใส่ชุดแบบนี้เลย นี่คือครั้งแรก
ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ
คืออยากจะเล่นน้ำนะคะ
เอ้ยรู้สึกมีทางชุดนี้ใช่ไหม
ตอนแรกจะไปอีกที่นึงแต่ว่าที่เนี่ยใกล้กว่าบ้านพี่ใกล้ใกล้บ้านพี่ใหม่นะคะ
ยังเออต้องมันก็โล
ก็เลยต้องมาที่นี่นะคะ แต่ไม่มีชุดให้เช่านะคะ ก็ต้อง เอาชุดพี่ใหม่มาใส่ค่ะวันนี้เราจะ
มีทางพื้นเหรอหมา
เขา เรียกว่าอะไรนะพี่ใหม่พูดให้ฟังหน่อยแบบคนสอนว่ายน้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
หืม ก็ครูสอนว่ายน้ำเอง
อ๋อครูสอนว่ายน้ำนั่นแหละ
เออครูสอนว่ายน้ำแต่ไม่ได้เป็นครู
วันนี้คือจะมีนักเรียนเอ้ยนักเรียนอะ
<laughs> นักเรียนเหรอนักเรียนมาสอนใช่ไหมไม่ใช่ครูมาสอนนักเรียนเออ
ครูหนึ่งคน ครูใหม่นะคะส
ไม่นะไม่ขนาดนั้น
อนหนังสือแล้วก็สอนว่ายน้ำอีกเนาะเพียหนุ่มเนาะ
ใช่ใช่
ลุกไม่เห็นหน้าเลย <laughs> นี่แทม
มาแล้วมาแล้ว
น้องทิพย์น้องคำแปงกล้องถ่ายได้
โอเคหนึ่งสองสามถอด
หมดเลย
นี่สงสารถอดเลย
ถอดไปในห้องน้ำห้องน้ำเขาอยู่ตรงนู้นแต่น้ำที่นี่เขาใสนะ
ถอดเปิดกล้องไง ใช่น้ำใส
น้ำใสดีนะ
อืม
น้ำใสดี ไม่เคยเข้ามาเลยนะคะ นี่คือแบบ
ถ้าป
ครั้ง
ครั้งแรก
มอนี่
แรก
ใช่ไหม
ใช่
พอใครเข้ามาตะวันนั่นเนี่ย
สองครั้งนี้แล้วฮะ
มันดูหรูมากเลยอะทุกคนแต่
ปมอตั้งใจพอเขามีก่อมีตัวพอใครมาตะวันนะมันหอน
น้องก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะเพียมหนุ่มก็ว่ายน้ำมันไม่เป็นวันก่อนมาเป็นยังไง
เจ ไม่เป็นโกมาก ว่ายเป็นแบบนี้เอง
อ๋อว่ายเป็น <laughs> วันก่อนมาไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็นไม่เล่น
มัน
ไม่กล้า
มาฮัดลงอ่ะ
เลยไม่กล้า
อ๋อไม่กล้าลง
เออ
โกสาว่ายน้ำ
แต่วันนี้มีเพื่อนแล้ว
ใช่เพื่อนเยอะมากตอนนี้
มีเพื่อนว่ายน้ำไม่เป็นสักคน
เสือเปลี่ยนเข้ามา
<laughs> จะมาว่ายครั้งแรกแล้วนะคะ
เสือเปลี่ยนเข้ามาเรากับเบี้ยมาโจกันหรอ
เขากำลังตั้งหลังว่าอะไรกัน
เอ้ยใส่ทูฟิตก็ได้ทูฟิต
เออ
เออทุบฟิตก็ได้
ทูฟิตสปิกเดี๋ยวน้อยกว่า
โอ้โห
ทูฟิตไง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะนู้ก็เซอร์นี่ไง
ทูฟิตอะไหนตัวนี้สเตล
เซอร์แล้วก็ที่ใส่เตียวนี่มาอันนั้นใส่เตียวนั่นเนี่ยใส่เซอร์นั่นก็จับน่ะ
อ๋อที่ใส่เสื้อดีอีกอ่ะ อ๋อ
โอเค
เอาไปก็ไม่เปลี่ยนแล้ว
ดูตามไปดูนะคะ
เดี๋ยวเนาะ
นี่คือชุดครั้งแรกโอ
เฮ้ยตามไปดูเราเปลี่ยนชุดเหรอ้
ใส่แบบนี้
เฮ้ยตามไปดูเราเปลี่ยนชุดเหรอโอเคล่าเลยนะ
ไม่เอามากอ่ะ
อะไรจะสั้นขนาดนี้พี่ใหม่ เดี๋ยวเขาก็
<laughs> มันมาสั้น
ใส่มากกว่าพี่ส้นแกมาที่
มันดูดี
โอ้
อยู่
นะแก
นี่คือครั้งแรกเลยนะ จะมีคนด่าไหมนะ
เมีย
แต่ยันน่ะทองนี้เมียเลย <laughs> เมียแต่เล็กมาโอ้เมียแต่เล็กมา
ถูกเลยเนาะ อย่างนั้นเนี่ย
มากูบู ลาเศร้าไหม
อ๋อละสะ
อ่ะ
1 2 3 4 5 3 5 4 15ဆိုတော့1000ခွဲညီမလေးက2000ဆိုတော့19000
ดิ ต้องคุณทอง ปั่นนี่กันนะ ปั่นน้ำตาลอ่ะ
ပန် တာ
เอาไปล่ะ
อ่ะยิมเป้อ่ะ
มันเดียวกัน တော့ပြီးမှ ပေးလို့ ရတယ်ဒီကြီးက
เออ แม่ปั่นนะ ตอนนี้จ่ายก่อนค่อยลงนะคะ ทั้งหมด 17,000อ่ะ ต้องแต่ต้องคุณทอง
19000
อ่ะ
သုံးထောင်အဲ့နော် လက်ကမဟူ
มาฮือเย้า
ဟမ်
อู้ปันก็ได้อ่ะวันนี้คือ
อ้าว ခဏလေးလာအဲ့မယ်နော်အကျွမ်းမပါဒီကူကန်ခဏရထားတာမှ
ฮะ เฮ้ยแต่ต้อง
တ 1900ပြည့်ပြီမ
มีเจ็ด เบบี้
ဟုတ်
ตอนนี้
จ้า
จะชื่อไปเด
အော်ဒီမှာပိဆိုင် နေ
ตอนนี้คือเด็ก 2,000 จัดนะคะส่วนผู้ใหญ่ผู้โตนะคะ ประมาณ 3,000 นะคะแต่ไม่มีเสื้อให้ใส่เนาะต้องเอาเสื้อมาใส่
หายเซ็กหายเซ็กหายเซ็ก
เอาที่ไหน
โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยกูเป็นน้ำ
โอ้เป็นนะ มาหลังโตกันแน่
มาล่าสูง
เฮ้ยหนาว
เปียกหมดเลย
ต้องให้คนสวยๆตอนลงมาอย่างนี้
เฮ้ย
ไปมาดิ
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่ เฮ้ยอุ้มมาเฮ็ดยังเกิน
พี่ใหม่แก
มันมาเลือมา
เออ
มาแก้วมาแก้ว
โอ้พี่จันโอ้ไปลงโอ้พี่เองอะไรวะ
มาจำ ลองกันเร็วลองกันเร็ว
มาจากลูก
ก่อนก็กะอีกันนี่
เฮ้ย
ไปเลยพ่อนะ
สบาย
มา
กับลูกก็เลยออกแรงมือเหมือนกันนะ
มาเลย
ทุกคน
โอ้โห
เฮ้ยอุ้ยยังไงได้นั่นอ่ะอุ้ยไล่เลย
เออร้อยไล่ไว้เหอะใจอ่ะปวดท้อง
โอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาจะลงเขาเรียกโอ๊ย
เฮ้ย ถีบมันลงน้ำ ลงที่เนี่ย
เร็วมาเลยเร็วก็เลยมาก็เลยสุดพลัง
เราบนลงยังไงแก
เฮ้ยทำยังไงอ่ะ
มาจับทีนี้ก็รู้
ลงเร็วๆขาหลังขึ้นลงไม่ได้
นี่
พีเอลเองเอ้ยโอ้โหที่ไม่ลงขาหน่อยเนี่ย
มาหาลูก
มาเฮ้ยลง
ไปสารหน่อยแกเนี่ยเหอะ
ก็มีเอวลงมาอุทิหัดเลย
มา มานี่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 
มาตันแก
เดี๋ยวก่อนกันดิ
เฮ้ย
เอเล่เอเล่กอดคอเลย อุ้มขึ้นเด้อ
เอามาขึ้นล
กอดคอเลย
มาเอาลง
คอเลยมา กอดคอ กอดเลย กอดคอ
มาเลย
ดู
สิทุกคน พี่หอมหนุ่ม
ยุบติเนี่ย
ขอ
ตัน
มาใส่นะ
ก่อนพ่อล่ะ
โอ๊ยทำไมอะไรขนาดนั้น
ยูวีล่ะ ยูวียูวี เออมันเป็นสร้างตึก
พี่ใหม่เร็วเร็วเร็วสอนเร็วอยากเป็นละ
มามามา เอาทุกคนเอามือจับตรงนี้
เอามือจับมามีได้ไหม
มือจับตรงฝั่งนี้ก่อน
ทำไมต้องมาจับทางนี้ด้วย
จับตรงไหนก็ได้ ทำไมก็ได้อย่างแรกต้องถ้าอยากว่ายเป็นต้องหายใจในน้ำเป็น
หายใจนั้นนะ
หนึ่งสองสามโอ้อัพลมไม่ใช่ อัพลม
หายใจในน้ำ
ยังไม่ทันพูดเลยอัพลมเข้าก่อนอัพลมหมายถึงว่าหายใจเข้าอะ หายใจเข้าหายใจลึกๆหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมาคืนนะค่ะ
ฉันมาเพื่อเล่นอะไรได้
ก็ เขาหายใจในน้ำโตมันติดลอย
มัน มันเกียร์มาก
อย่าไปกินหรอก
เป็นที่ใคร
อย่าไปกินหรอก
อยู่นะ
ทำนี้ อย่าไปกินหรอกอย่าไปกินหรอก การหายใจแนะนำ
มา
หนึ่งสองสามอัพลมเข้า
เฮ้ยขาสั่นมันไม่แรงขาก็เลย ไม่ได้อะ
อัน
อย่างอื่นไหม
อัพลมอัพลมต้องอัพลมเข้าแบบหายใจเข้าลึกๆอ่ะ อีกคำเดียวอ่ะ อีกคำเดียวอ่ะ หายมันหายใจเข้าก่อนเข้าก่อนการหายใจไว้น่ะการหายใจไว้ ก็การหายใจไว้แล้วก็มันติ
ได้ใจได้จริง
ตรงที่ร้อยเย่ตรงที่ร้อยเย่
ได้จริง ตัวลอย
แต่ให้ดี อย่าจะหรอ พี่ กลับได้เลย
ให้มันกินดูใช่ไหม
อีแค่เห็นก็ดีจะบอกปอบอะไรกันอย่างเงี้ยพอตัดทุกแก แต่ขาแต่ขา แต่ขาแค่นั้นน่ะแต่แห้งๆเลย แล้วก็อัพลม ครั้งแรกครั้งแรกมันก็เป็นอย่างนี้ ต้อง
ทำไมเราต้องหน้าต้องเข้าน้ำด้วย
เอาเวลาจะว่ายเป็นไง
ฮะ เวลาจะว่ายใช่ไหมพี่จะว่ายให้ดูนะ นะ
อุ้ยเท่มากเลย อยากจะว่ายแบบนี้ กำกันนะ
เออมันลงอะไร
กำเลยกำ
เฮ้ยเปิดแล้ว เปิดหน้าตาให้คนดูทีนี้อันนี้
เป็นเนี่ย มาดิ เอามือมาดิทำรอยไข่ไฟเป็นนะ ว่าเอากูมาจังนี่วันนี้อร่อยนี่ ต้องแตะขามาที่ อย่าไปเก้งมือ มือนี่จะซื่อ
ขาวแบบเป็นอะไรคะ
ปล่อยเตะก็ได้ ปล่อยเตะ ปล่อยเตะแล้วก็มือซื่อ มือซื่อ ลงไว้กันเต้ลงไว้เต้
เป็นตัวอะไร เป็นอะไรอ่ะ
ไป
อะไร
ก้มลงก้มลง
ได้ไหม
เหมือนได้แต่ว่าโหมันก็สมนี่ไงอันไหนอันนี้มันเนี่ยเอาขามา
เจ๊ได้
เตะให้ดี ให้ดี
อ๋ออี
เอาใส่ก่อนลงนี่น่ะ
เออ
ให้ดี
เออไปเลย
มือข้างกลาง เอายืนข้างกลาง สาม พุ่งมาเลยน้องฟองมันไม่พุ่งตัว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวขาเตะเบาๆเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วขึ้นได้
เอามาทีนี่
ขึ้นได้ มาไก่ยาว
ฮะ
ไก่ยาวก็ มาเลยเอาขาถีบมา เอาของกลมหัวกลมหัว ขาถีบมา ขาถีบมา ขาถีบมาลอยๆลอยๆที่ถึงเงาอีกน้อยหนึ่ง เบาๆอีกน้อยหนึ่งที่ถึงเงาขาเตะเบาๆที่ถึงเงาหนึ่งสองสามถึงแล้ว มาเลยถีบมาเลยถีบขามาเลย หนึ่งสองสามจะถึงแล้ว แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ นี่นะคะน้องฟองเก่งขึ้นแล้วนะคะทำเป็นหลายท่าแล้วนะคะ
เข้ามาใกล้ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
ท่า เอ้ยไม่ได้ยินเหรอ
ฮะ
เออเพื่อน
เนี่ย
ไม่ใช่กลัวไม่ได้ยินไง
อ๋อ
เก่งหลายท่าแล้วนะคะท่านอนแบบนี้ก็ได้แล้ว
กูลังแหละ
แล้วก็ท่าพุ่งไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เอาขาแตะแตะแตะแบบนี้นะคะ ได้แล้วเก่งถือว่าเก่งไวมากนะเป็นไวมากนะ
เหรอ แบบนี้เขาไม่เชื่อต้องทำให้ดู
ใช่ต้องทำให้ดูนะคะ
<laughs> ค่ะแล้วน้องจะมาทำให้ดูนะคะคือแบบไม่ใช่ว่าอะไรคนเรียนเก่งนะคะครูสอนเก่งมากกว่านะคะเก่งมาก
ไม่
คือพี่
ได้เก่ง
ใหม่คือ
เฮ้ย ยังไม่เปลี่ยนเลย
อ๋อพี่ออมหนุ่มยังไม่เป็นเลยแต่พี่ใหม่คือแบบ ดูตลอดอะว่าเราไปทางไหนทางไหนแบบนี้นะคะตอนนี้จะมาโชว์ให้ดูเนาะ
ใช่เพราะว่า ช่วยดูเลย
โอเค
จะได้เก่งไงจะได้เก่งจริงหรือเปล่า
โอเค จริงหรือเปล่า
ตอนนี้ได้จริงน้องฟองเก่งไวมาก
อุ้ย
หนึ่งสองสาม ขาแตะเบาๆแบบนั้นเลย แตะไปอีกนิดนึงใกล้จะถึงฝั่งแล้วแตะเลย อีกนิดเดียว นิดเดียวจะถึงแล้ว นิดเดียว เก่งมากเลยถึงฝั่งแล้ว เย้ตบมือให้หน่อย
ท่าใหม่นะ แบบเข้า ในเนี่ย
ถ้ากั้นหายใจใช่ไหม กั้นหายใจแล้วก็แตะไปแตะขาไป กั้นหายใจแล้วก็แตะเลย นั่นแหละ แตะขาไปเลยแตะเลยแบบนั้นแหละ แตะเลยครึ่งทางแล้ว อีกนิดเดียว <laughs> หายใจไม่ทันนะหัวนอนเลย หัวนอนไปเงียนต้องขึ้น ขาแตะเบาๆมือไม่ต้องแตะกับแตะเบาๆแตะขาเบาๆสุดยอด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวแตะ แตะขาขึ้น แตะแตะ แตะเอาเงียนต้องขึ้น นิดเดียวที่ถึงฝั่งอ่ะขาแตะเลยแตะนั่นน่ะ แตะถึงฝั่งแล้ว เก่งมาก <laughs> ก็
เดี๋ยวไปโชว์ทางนี้โชว์ทางนี้
โซฝั่งนี้ตรงนี้เอามาถึงฝั่งแล้วนะ มันนั่นแน่ เงียนโต๊ะขึ้น เงียนโต๊ะขึ้น แตะลอยๆ แตะลอยๆแตะลอยๆ แตะลอยๆมันไม่จมมันไม่จมโอเค ลอยๆแตะขาลอยๆ แตะไปแตะมา มันจมมันจม ถึงทางแล้วมึนตาก็ไล่อยู่ <laughs> มันน่ะ <laughs> จม นั่นแหละไปไปไป เตะมากเอาขาเตะ ขาเตะ กินน้ำไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ กินน้ำไปเยอะเลย
ใช่
ถือว่าเก่งมากแล้วนะคะถ่ายแล้วเนี่ย
หายแล้ว
เห็นไหม
ปิดเลยเจ้าของคลิป
ตอนนี้ก็แบบขอบคุณพี่ใหม่มากเลยที่มาสอน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ว่ายน้ำนะคะแต่ถ้าให้คนอื่นมาสอนนี่น่าจะเท่าไหร่นะ
ยินดีมากเลย วันละ500
วันละ500 นะคะ
ไม่ถึงวันนะประมาณ 2-3 ชั่วโมงในเสร็จ
500 500 อะไร
2-3 ชั่วโมงทั้งหมด
500
อ๋อ
500 บาท
อะไร
2-3 ชั่วโมงนี่500 บาทนะแต่อันนี้คือพี่ใหม่สอนกี่ชั่วโมงแล้ว
หลายชั่วโมงอยู่นะเนี่ย
สอนน้องบัวฟอง นานมากประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยแหละเรามาตั้งแต่ตอนกลางวันนู่น
หลายชั่วโมง
แต่ตอนนี้พระอาทิตย์จะตกแล้วนะคะก็เลย
2 โมงอะจ้ะ อาทิตย์จะตกละ
สั่นกัด
<laughs>
หนาวนะคะก็ขอบคุณมากขอบคุณพี่อมหนุ่มด้วยนะคะที่มาส่งไม่มาว่ายน้ำเลยตั้งแต่วันที่ผ่านมาก็แบบกลัวน้ำอยู่นะคะแต่วันนี้ดีนะพี่อมหนุ่มคือแบบ
ใกล้กล้าเดิน
ใก ล้กล้าอยู่ในน้ำ <laughs> กล้าเล่นแบบว่ายเป็นนิดนึงใช่ไหม
เป็นนิดหน่อย
เป็นนิดหน่อยนะคะ
ถ้ามีคนจับนะคะ
มีคนจับ
นะคะ
โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็ สนุกสนานมากแล้วนะคะแล้วก็
ใช่แล้ว
มีเอาแบบว่ายังไง เหมือนหนังหมอไง
หมอ
เป็น
เป็นอ่ะ
เป็น
ว่ายเป็นนิดนึง
ว่ายเป็นนิดนึงนะคะแต่ว่าอาจจะไม่มากแต่ว่าถ้าได้มาเล่นบ่อยๆก็น่าจะได้นะคะ
ใช่แต่ยังไม่ไปไกล บ่อยๆใช่ต้อง
น้องอยากว่ายเป็น
ไม่มี
สามครั้ง
ก็
ต้องสักสามครั้งอ่ะ
มีอันยังก็อัน เบื้องหลังกันเนี่ย
เบื้องหลังอ่ะ
อยากว่าย
มาดูตอนหลัง
เป็นเอ็นตั้งนานแล้วอันนี้ก็คือแบบ ครั้งแรกที่มาว่ายน้ำเป็นนะคะมันก่อนคือไปเที่ยวที่เด็กอ่ะ
อืม
ไม่กล้าไปเล่นของเด็กอ่ะคนมองแบบ
ไม่กล้าไปไหมวะ
<laughs> ไปมาแล้ว
อ๋อ
นะคะ
โอ้ยมาวันก่อนนี่ขยับตัวไม่ได้เลยเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ